จริงๆ ตอนนี้โลกมันไม่ได้ร้อนแล้วครับ โลกมันกำลังเดือดแล้วครับ พอโลกมันกำลังเดือด มันก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยกำลังตายลงครับ อนาคตปลาที่คุณจะกินปูที่คุณจะทาน พวกนี้มันก็จะค่อยๆ แย่ลงเรื่อยๆครับ แล้วโลกเราเนี่ยมันร้อนขึ้นได้ยังไง มันเป็นฝีมือของใคร มันเป็นธรรมชาติ หรือมันเป็นเพราะมนุษย์ทำ option ที่เหลือคือโลกอยู่ไม่ได้ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลนี่คือ Money Matters ครับปกติเราจะพูดเรื่องของการเงินนะครับ เพราะว่าเรื่องเงินนั้นสำคัญมากใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้มีเรื่องที่สำคัญกว่าเงินมาเล่าสู่กันฟังครับคือตอนนี้หลายคนกำลังสงสัยว่ามันมีเรื่องอะไรวะที่สำคัญกว่าเงิน เรื่องที่ผมพูดถึงคือโลกของเราครับ ใช่โลกใบนี้ของเราครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาด EP นี้ด้วยประการทั้งปวง เพราะว่ามันมีผลกับทุกคนครับ กับ EP ที่มีชื่อว่าโลกกำลังจะเดือด และเราจะตายกันหมด หลายคนบอกว่าชื่อ EP ทำไมมันน่าเศร้าขนาดนี้ ต้องบอกว่าใช่ชื่อ EP มันน่าเศร้านะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เกินเลยไปนะครับ มันกำลังเกิดขึ้นจริงๆ โลกใบนี้ทุกคนคงได้ยินคำว่าภาวะโลกร้อน จริงๆ ตอนนี้โลกมันไม่ได้ร้อนแล้วครับ โลกมันกำลังเดือดแล้วครับ พอโลกมันกำลังเดือด มันก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยกำลังตายลงครับ ทีนี้มาดูข้อมูลกันดีกว่าครับว่าโลกเนี่ยกำลังเดือดขนาดไหน ปัจจุบันนี้โลกเนี่ยร้อนขึ้นปีละ 1.09 องศา ฟังดูเหมือนน้อยใช่ไหมแต่จริงเยอะมาก คนทั่วไปปกติอุณหภูมิประมาณสัก 37 องศาเท่านี้คุณอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1 องศา คุณเป็นไข้แล้วนะครับ เหมือนกันเลยโลกใบนี้ร้อนขึ้น 1.09 องศา พออุณหภูมิสูงขึ้นแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ธารน้ำแข็งทั่วโลกเนี่ยละลายครับ ไปดูระดับน้ำทะเลบ้างนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำทะเลเนี่ยสูงเร็วขึ้นถึง 3 เท่าครับ นอกจากระดับน้ำในทะเลของโลกใบนี้สูงขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วนะครับ อุณหภูมิก็สูงขึ้นด้วย พออุณหภูมิตรงนี้สูงขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้สิ่งมีชีวิตใต้น้ำค่อยๆ ตายลงครับ แปลว่าอนาคต ปลาที่คุณจะกินปูที่คุณจะทาน พวกนี้มันก็จะค่อยๆ แย่ลงเรื่อยๆครับคำถามต่อมา แล้วโลกเราเนี่ยมันร้อนขึ้นได้ยังไง มันเป็นฝีมือของใคร มันเป็นธรรมชาติ หรือมันเป็นเพราะมนุษย์ทำอันนี้นักวิทยาศาสตร์ทั้งโลกเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าที่โลกเนี่ยเดือดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะ man made ก็คือคนทำนั่นเองมันคือน้ำมือพวกเราทุกคนเองนะครับ ทีนี้โลกเราเนี่ยยังพอมีทางรอดอยู่ครับ แต่ว่าเราต้องมีความรู้ครับ เพื่อไปช่วยกันทำให้ภาวะโลกเดือดนั้นค่อยๆชะลอลงครับ มันมีวิธีอยู่ครับ วิธีที่ว่านั้นทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปงานงานหนึ่งครับ ที่ในงานนี้เต็มไปด้วยการให้ความรู้ว่าเราจะช่วยลดภาวะโลกเดือดได้ยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ภายในงานเนี่ยนะครับยังมีทั้ง session ให้ความรู้แล้วก็กิจกรรมเยอะมากเลยครับเขาเนี่ยได้แบ่งออกมาเป็นถึง 3 ห้องด้วยกันครับ ห้องแรกคือ Plenary Stage ครับ Climate Action Creating a Sustainable World Today for Tomorrow Solution ในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อมุ่งสู่ Net Zero ห้องที่ 2 ครับ End to End Waste Management Stage การบริหารจัดการพลาสติกใช้แล้ว สร้างคุณค่าสู่โอกาสทางธุรกิจ ห้องที่ 3 ครับ Gen S Stage ครับ มีเวทีสร้างสรรค์พลาสติกที่ใช้แล้วเพิ่มมูลค่าได้ด้วยไอเดียการออกแบบครับ อย่างเช่น โครงการ Upcycling Upstyling ที่มีการนำเสนอคอลเลกชันที่น่าสนใจ และเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพลาสติกใช้แล้ว ซึ่งเปิดให้ผู้เข้าชมที่พารากอน และชมผ่านไลฟ์นะครับ ร่วมโหวตทีมที่โดนใจ และจับรางวัลผู้โชคดีครับ นอกจากนั้นนะครับ ผมเนี่ยยังได้มีโอกาสสัมภาษณ์ ดรชยา จันทวสุ ซึ่งเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานความยั่งยืนองค์กร ของบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ GC ครับ
สวัสดีครับดรครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับได้ครับ
ขออนุญาตถามถึงเบสิกเบื้องต้นกันเลยคือภาวะโลกร้อนนะครับเพราะว่าคนทราบว่าภาวะโลกร้อนไม่ดี
ครับ
แต่ว่าหลายคนยังไม่ทราบว่าจริงๆมันไม่ดีขนาดไหน
ครับ
ไม่ดีต่อเขาอย่างไร แล้วก็ไม่ดีต่อโลกยังไงอย่างนั้นรบกวนดรช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ครับก็ง่ายๆนะฮะจริงๆสภาวะโลกร้อนเนี่ยเกิดจากการที่พวกเราปล่อยพวกเขาเรียก greenhouse gas นะฮะหรือแก๊สเรือนกระจกเนี่ยขึ้นไปเยอะเกินไปนะฮะพอปล่อยไปเยอะๆเนี่ยมันก็สะสมมาเรื่อยๆนะฮะเป็นร้อยปีนะครับแต่ตอนนี้พอสะสมปุ๊บเนี่ยมันไม่สามารถออกไปข้างนอกได้มันเข้ามาเรื่อยๆแต่มันไม่สามารถสะท้อนความร้อนออกไปนะฮะมันก็เลยทำอุณหภูมิของโลกเราเนี่ยมันสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับอย่างนักวิทยาศาสตร์ก็เลยคุยกันว่าทำยังไงที่ให้ผลกระทบในแง่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยลดลงนะฮะก็เลยบอกให้เราไม่ควรจะสูงขึ้นมากกว่า 1.5 องศาเทียบกับเมื่อตอนที่เราปรับด้วยอุตสาหกรรมใหม่นะครับก็ซึ่งประมาณสัก100
ครับ
กว่าปีที่แล้วนะฮะอันนั้นเป็นตัวเทียบนะครับ
ครับ ครับ
งั้นวันนี้ถามว่า 1.5 เราอยู่ตรงไหนเราเกิน 1 มาแล้วอย่าง UN เนี่ยเขาจะบอกว่าเราถึง point of no return มันจะกลับไม่เป็นเหมือนเดิมนะฮะถามว่ากระทบกับคนพวกเรายังไงก็ต้องบอกว่าจริงๆที่เราเห็นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสภาวะการเปลี่ยนแปลงอากาศเนี่ยมันค่อนข้างซีเวียมากเนาะฝนตกเยอะน้ำท่วมน้ำแล้งอะไรฮะแล้วก็เราก็มีเอลนีโญเอลนีญากันอีกก็เลยทำให้ผลกระทบเนี่ยมันมากขึ้นมากขึ้นงั้นถ้าอย่างเมืองไทยเนี่ยเราประเภทที่อยู่ในเส้นศูนย์สูตรนะครับงั้นเวลาน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยมันก็จะแรงกว่าประเทศอื่นนะฮะฝนตกก็จะเยอะเลยที่เราเห็นปีนี้นะครับเดี๋ยวฝนหมดก็จะแล้งอีกนะครับอันนี้เป็นผลส่วนนึงที่เกิดจากสภาวะการเปลี่ยนแปลงของโลกร้อนครับ
วิธีแก้คือเราต้องร่วมมือกันใช่ไหมครับ
ต้องร่วมมือกันฮะ
อันนี้คือชัดเจนไหมครับว่าเป็น man made คือเป็นฝีมือคนแน่นอน
ทุกคนนักวิทยาศาสตร์ก็คิดอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าเทรนด์นี่มันชัดเจนมากว่ามันสูงขึ้นในช่วงประมาณ100
ครับ
ปีที่ผ่านมานี่เองครับ
ดรช่วยเล่าถึงงานวันนี้หน่อยครับเห็นจัดซะใหญ่โตเลยครับไม่ทราบว่าที่มาคืออะไรครับ
คือจริงๆเราจัดงานนี้ทุกปีนะฮะปีนี้เรียกว่า Sustainable Living Symposium 2023 นะครับต้องบอกที่เราตั้งชื่อแบบนี้เพราะว่าเราอยากให้คนทั่วไปเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องของความยั่งยืนนะฮะอย่างเรื่องโลกร้อนเนี่ยมันเป็นเรื่องนึงที่เกี่ยวข้องความยั่งยืนนะครับงั้นก็เลยอยากให้เห็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าถ้าพวกเราจะช่วยกันเนี่ยเราก็อยู่อาศัยแบบให้เราอยู่ไปได้นานๆนะฮะจะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับก็มีตัวอย่างว่าพวกเราใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้จะกินอยู่เที่ยวนี่นะฮะเราควรจะมีวิธีคิดแบบไหนและทำยังไงให้ทุกคนช่วยกันลดคาร์บอนหรือพวก greenhouse gas เนี่ยได้ไปในตัวด้วยก็จะช่วยลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ
มีอีกหนึ่งอันผมสะดุดตาผมมากเลยคือคน Gen S ครับ
ครับ
เราได้ยินเนี่ย Gen X Gen Y Gen Z ใช่ไหมครับคน Gen S คืออะไรแล้ววัดกันที่ตรงไหนครับว่าคนนี้เป็น
ครับ
Gen S หรือเปล่า
คือเราตั้งชื่อว่า Gen S เพราะว่า
ครับ
Gen S มาจาก Sustainability ก็เลยเรื่องความยั่งยืนนะฮะซึ่งเราไม่ได้แบ่งตามอายุเหมือน Gen อื่นๆนะครับงั้นทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะลูกเล็กเด็กแดงผู้ใหญ่หรือว่าพวกเรากันเองเนี่ยทุกคนสามารถเป็น Gen S กันได้นะครับก็คือให้มีแนวคิดมีพฤติกรรมที่อยากจะอยู่กันแบบยั่งยืนนะฮะทำยังไงที่ใช้ทรัพยากรน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ช่วยกันลดการใช้อย่างสมมุติว่าเราใช้พวกพลาสติกพวกวัสดุต่างๆเนี่ยทำไงให้ใช้น้อยลงนะฮะหรือว่านำกลับมาใช้ให้ได้มากขึ้นนะครับถ้าเรามีวิธีคิดแบบนี้มันก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันนะเรายังบอกว่าเราเลยเรียกว่า Gen S ว่าทุกคนจะมีความยั่งยืนในอนาคตต่อไปนะครับไม่ใช่เฉพาะรุ่นเราแต่ว่ารุ่นลูกหลานเราด้วยนะฮะก็จะทำให้ตรงนี้เกิดความยั่งยืนครับ
ใครก็เป็น Gen S ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ทีนี้พูดถึงตัว GC นิดนึงครับเห็นว่า GC เองแน่นอนมีนโยบายที่จะค่อยๆลดการผลิตก๊าซเรือนกระจกจนไปถึง Net Zero ใช่ไหมครับคำถามคือต้องทำยังไงบ้างครับและต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับ
คือต้องบอกว่า GC ก็เหมือนองค์กรอื่นๆนะฮะคือเราเป็นบริษัทที่เป็นภาคการผลิตนะฮะเราจะมีการปล่อยเรื่อง Greenhouse Gas อยู่แล้วเพราะเราใช้พลังงานนะครับแต่เราก็คิดว่าทุกคนต้องช่วยกันเราก็เลยคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราตั้งเป้าว่าเราจะเป็น Net Zero Company นะฮะหมายความว่าภายใน 2050 เนี่ยเราจะทำให้การปล่อยของเราเนี่ยลดลงเป็นศูนย์นะฮะก็เราก็จะเร็วกว่าประเทศเราประมาณ 15 ปีเพราะว่าประเทศเราจะเป็น Net Zero ที่ 2065 ถามว่าเราจะทำยังไง 2-3 ส่วนคืออันแรกเนี่ยเราจะลดการใช้พลังงานลงนะฮะเราก็เปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดพวก renewable solar อะไรพวกนี้ให้มากขึ้นในปี 2050 เนี่ยพลังงานที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นพลังงานสะอาดนะครับส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือเราปรับโครงสร้างธุรกิจหมายความว่าเราไปทำธุรกิจที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเราเรียกว่า low carbon business นะครับซึ่งเห็นตัวอย่างได้เยอะแยะในงานพวกนี้นะครับอย่างพวกไบโอพลาสติกที่เราใช้ในถ้วยกาแฟถ้วยเย็นถ้วยร้อนเงี้ยนะฮะเป็นการทดแทนวัสดุที่มาจากฟอสซิลนะครับแล้วมันก็จะมีข้อดีอีกก็คือมันย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะฮะมันก็คือจะได้2ทางก็คือลดการใช้ทรัพยากรอันที่2คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่เราคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะทำให้มากขึ้นเพื่อให้ผู้บริโภคมีทางเลือกที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ
ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณมากที่อุตส่าห์จัดงานดีๆแล้วก็วันนี้มีคนมามากมายเลยยินดีด้วยที่งานสำเร็จมากๆนะครับ
ยินดีครับ ยินดีครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับคุณหมอ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับดร. ครับ
และนี่คือ Money Matters ในสัปดาห์นี้ครับ อย่างที่บอกว่า EP นี้ไม่เกี่ยวกับเงินนะครับ แต่สำคัญกว่าเงินเยอะเลยก็คือภาวะโลกเดือดครับ แต่พวกเราช่วยกันได้ครับ เพราะว่าถ้าไม่ช่วยกัน option ที่เหลือคือโลกอยู่ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันครับ อย่างผมเองก็พยายาม ผมใช้3อย่างด้วยกันเนาะก็คือ reduce reuse แล้วก็ recycle ครับ reduce ก็คือพยายามลด เช่นจัดการใช้ไฟห้องไหนไม่ใช้ไฟก็ไปปิดไฟห้องนั้นreuse อะไรที่ใช้ซ้ำได้ ผมก็พยายามใช้ซ้ำเช่นเสื้อผ้าเป็นต้น <laughs> เสื้อดำตลอดเลยเห็นไหม <laughs> นะครับ บางตัวก็หลายปีแล้วยังใส่อยู่ไม่เปลี่ยนกระป๋องกระเป๋าหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็คือซื้อมานานแล้วยังใช้ได้อยู่ก็ยังใช้ต่อไป แล้วก็ recycle อะไรก็ตามที่เอากลับมาใช้ได้ เช่นกระดาษเนี่ยครับบางทีทีมงานปริ้นออกมาใช่ไหมมันก็ยังมีอีกฝั่งหนึ่งที่ยังใช้ได้ ผมก็ใช้อย่างนี้เป็นต้นนั่นคือผมนะ ทีนี้มาฟังจากคุณบ้างดีกว่า ทุกวันนี้คุณช่วยลดภาวะโลกเดือดยังไง คอมเมนต์ข้างล่างกันเลยครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอเลยแล้วกันนะครับ ใช้คำว่าขอเลยนะก็คือช่วยกดไลค์ช่วยกด Super Thanks ให้ทีมงาน ช่วยแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ ให้เขาได้ทราบครับว่าตอนนี้โลกเราเนี่ยมันเข้าขั้นวิกฤตแล้ว เพื่อที่เขาได้ช่วยกันมาช่วยกันลดภาวะโลกร้อนกัน แล้วก็ที่สำคัญถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้จากเรานะ สามารถกด subscribe และกดกระดิ่ง แล้วเราจะได้เจอกันทุกสัปดาห์ครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า โชคดีครับ สวัสดีครับ